สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่ 4 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้ามื้อนี้เฮาจะเอารถไถมา test กับตัวพ่วงไฮดรอลิกค่ะคันนี้จะจัดส่ง จังหวัดหนองคายค่ะใช้เวลาค่อนข้างโดนบักคักค่ะ ประมาณอาทิตย์เศษๆถ้าเข้าก่อนเฮาจะทำการพ่นสีหรือว่าปูพื้นค่ะเฮาจะมีการ test ให้มันดำขึ้นก่อนเฮาจังสิปูพื้นแล้วก็พ่นสีค่ะ น่าจะประมาณวันจันทร์ค่ะ จะได้จัดส่งลูกค้า FC คนใดที่ติดตามคลิปของอู่ช่างบอยมหาสารคามบ่ว่าจะเป็นช่องเก่าหรือว่าช่องใหม่ สามารถโทรมาสอบถามช่างบอยได้เลยจ้า มักแบบดำมือแบบบ่ดำหรือว่าแบบไฮดรอลิกค่ะ ไฮดรอลิกคันนี้กว้างอยู่ที่เมตร90จ้ายาวที่3เมตร50สูงที่เมตรหนึ่งค่ะ ฝาท้ายเปิดเองแบบปากนกแก้วค่ะ เปิดปิดเองอัตโนมัติแล้วก็จะมีกล่องเครื่องมือขนาดใหญ่ เอาไว้ถ้าใส่ย่อยเวลาเฮาเลิกใช้งานเพราะว่าย่อยมันมีราคาค่อนข้างสูงค่ะ ล็อกไว้ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ ฝาข้างก็เปิดได้ค่ะ ราวบนก็ถอดได้เหมือนตัวรุ่นธรรมดาของอู่ช่างบอยจะมีบันไดสองข้าง มีหมวกให้ลูกค้าไว้นั่งด้านบนค่ะ หรือว่าว่างของได้แล้วก็มีกล่องเครื่องมือ ถ้าเกิดเป็นรุ่นไฮดรอลิกค่ะกล่องเครื่องมือจะมีขนาดใหญ่ค่ะ เอาไว้ให้ลูกค้าใส่ย่อยค่ะ เวลาใช้งานเสร็จ คันนี้ใส่ได้ประมาณ5ตันถึง6ตันต่อเที่ยวค่ะ ลูกค้าคนใดที่ทำการสั่งซื้อเข้ามาแล้ว ถ้าเกิดอยากเปลี่ยนใจเป็นตัวพ่วงไฮดรอลิกสามารถโทรมาเปลี่ยนกับช่างบอยได้จ้า เบอร์โทรช่างบอย 062-3417441 จ้า อู่ช่างบอยตั้งอยู่บ้านหนองโน ตำบลวังยาว อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามจ้า